ตัวในสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยทางรัฐบาลและทางนักธุรกิจนี่ก็จะกลับมานะฮะ
นะครับครับ ที่ 1.3 นะครับ
นะครับที่ผ่านมานะครับก็มีอยู่ 7-8 กลุ่ม เครือข่ายสหสาขาวิชาชีพด้านการแพทย์และสาธารณสุขอุดรธานี ชูป้ายคัดค้านพรบนิรโทษกรรมนะครับก็มีการอ่านแถลงการณ์นะครับก็มีช่วง เที่ยงนะครับ11กลางใกล้เที่ยงนะประมาณ 11:30 นแล้วก็มีช่วงตอนเย็นครับเวลา 16 นาฬิกาของวันนิรโทษกรรมนะครับมี2กลุ่มนะครับก็กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม นะครับเพื่อนิรโทษกรรมนะครับออกเดินไปตามถนน โพสีนะครับเพื่อไปที่พอไปถึงที่นั่นแล้วก็มีการอ่านแถลงการณ์นะครับ แถลงการณ์ที่ตรงนั้นนะครับจนเวลาต่อมาวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ กรรมนะครับประมาณ400 คนนะครับพรบนิรโทษกรรมนะครับบริเวณนั้นมีการมาร่วมชุมนุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับที่ลานคอนกรีตที่ 16:30 น.นะครับกลุ่มคัดค้านพรบนิรโทษกรรมประมาณ205เมืองนะครับเพื่อคัดค้านพรบนิรโทษกรรมนะครับก็มีจนเวลาประมาณ 20 นาฬิกาก็สลายตัวนะครับ 8:30 น.นะครับสภาเพื่อนะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนเวลา ลานคอนกรีตสนามทุ่งศรีเมืองนะครับเพื่อจนเวลา 20 นาฬิกาก็เดินทางกลับ
ทำอยู่เลยนะฮะ ดังนั้นกลุ่มต่างๆเนี่ย ประชาธิปัตย์หรือท่านสุทธิบุญสุเทพเนี่ยประเด็นเนี่ยมันก็ดูแล้วเนี่ยมันก็ มีปัญหา สิ่งที่ซึ่งทางเสื้อแดงเขาว่าเนี่ยเขาว่าโอเคสั่งฆ่าประชาชนอะไร ทีก็ประชาธิปัตย์อยู่แล้วแต่ภายหลังเนี่ยมันก็คือเข้ามาร่วม